สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแหววอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแหววมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนจะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำ ไม่ ไม่เอาไม่เอา เสียงไม่เบา ไม่อยากกิน คำนี้แม่ได้ยิน ลูกไม่กิน แม่อ่อนใจ ป๋องแป๋งจ๋าป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรงใช่ไหม วันนี้ป้าลำไย พาพี่ไผ่มาเล่นด้วย มามาเล่นบอลกัน วิ่งเร็วพัน พี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วย แบกเครือกล้วย พี่แบกเอง พี่น้องชอบวิ่งแข่ง พี่แข็งแรง น้องอยากเก่ง ต้องกินเพื่อตัวเอง ถ้าอยากเก่ง ตั้งใจฟัง ก่อนกิน ก่อนเริ่มมื้อ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง สะอาดแล้วไปนั่ง กินไม่ดัง ค่อยๆเคี้ยว ควรหัดกินหลายอย่าง เค็ม หวาน จาง จืดเปรี้ยว และกินผักใบเขียว เคี้ยวเดี๋ยวเดียวหมดคำ ควรนั่งกินเป็นที่ ตักพอดีมัมมัมมัม กินไม่หก อ้ำอ้ำ ทุกทุกคำหม่ำให้ดี ฟังแล้วก็คิดได้ หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่ เริ่มต้นจากมื้อนี้ กินให้ดี มีคุณค่า กินปู หอยกุ้งไก่ ลองกินไข่ เห็ดเป็ดปลา ผักบุ้ง ผักคะน้า ถั่วแตงกวา กรอบหวาน ตักผัก ตักและตักแกง น้องป๋องแป๋งกินหมดจาน ทุกคนล้วนเบิกบาน น้องป๋องแป๋งเก่งจังเลย
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกินก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ทุกครั้งเลยนะคะ และอย่าลืมก่อนรับประทานอาหารนะคะ ล้างมือทุกครั้งเช่นกันค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้แข็งแรงเหมือนพี่ไผ่ และเก่งเหมือนน้องป๋องแป๋งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแหววก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ